เราไปต่อกันที่ Follow Me Follow Star ครับเช้านี้เรานำเสนอเรื่องของซูโม่ครับซูโม่ถือว่าเป็นกีฬาที่ถือว่าฮิตมากนะครับแล้วก็เป็นกีฬาที่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณของที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเจ้าภาพโอลิมปิกในอีก สี่ ปีข้างหน้านะครับแต่ก็ต้องบอกว่าซูโม่นั้นไม่ได้ถูกบรรจุในโอลิมปิกครับแต่วันนี้เราอยากนำเสนอว่าซูโม่ที่มาที่ไปเป็นอะไรและทำไมซูโม่ถึงได้รับความนิยมอย่างมากที่ญี่ปุ่นครับ
ถึงแม้จะยังมีเวลาอีก สี่ ปีที่ญี่ปุ่นนั้นจะได้เป็นเจ้าภาพจัดมหกรรมกีฬาโอลิมปิกในปี สองพันยี่สิบ แต่ว่าดูเหมือนว่าความเป็นมืออาชีพของชาวซามูไรจะไม่ยอมให้เวลานั้นล่วงเลยผ่านไปโดยไม่ได้ตระเตรียมอะไร โดยเฉพาะแผนงานประชาสัมพันธ์ความเป็นชาติและก็ความเป็นตัวตนของชาวอาทิตย์อุทัยนั่นเองค่ะ ล่าสุดรัฐบาลญี่ปุ่นจึงได้เริ่มต้นงาน พี อาร์ โฟกัสไปในส่วนที่เกี่ยวข้องกับศิลปะวัฒนธรรมหนึ่งในรายการสำคัญก็คือการเชิญนักท่องเที่ยวต่างชาติไปสัมผัสกับการแข่งขันซูโม่รายการสำคัญสำคัญพร้อมกับรับฟังเสียงบรรยายเป็นภาษาอังกฤษอีกด้วยค่ะ ซูโม่หรือว่ามวยปล้ำญี่ปุ่นเป็นกีฬาประจำชาติซึ่งได้รับความนิยมไม่เสื่อมคลายประวัติของซูโม่นั้นย้อนกลับไปได้ไกลถึงศตวรรษที่แปดหรือว่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาแล้วครั้งนั้นวังหลวงได้คัดเลือกนักมวยปล้ำจากกองทัพมาต่อสู้กันเพื่อสร้างความบันเทิงให้แก่เหล่าขุนนางเจ้านายในราชสำนักเกียวโตก่อนที่ซูโม่จะพัฒนามาเป็นกีฬาของเหล่าซามูไรในเวลาต่อมาค่ะ ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ซูโม่กลายเป็นกีฬาอย่างเป็นทางการโดยจัดแข่งกันตามศาลเจ้าต่างๆในลัทธิชินโตริ้วขบวนเครื่องแต่งกายและพิธีกรรมของกีฬาซูโม่ในปัจจุบันนั้นเป็นการอนุรักษ์ประเพณีที่ล้วนมีอิทธิพลมาจากลัทธิชินโตทั้งสิ้นค่ะ ซูโม่นั้นเป็นกีฬาน่าทึ่งที่ประมวลเอาหลายสิ่งหลายอย่างเข้าไว้ด้วยกันทั้งพละกำลังเทคนิคพิธีกรรมโบราณระเบียบที่ว่าด้วยความประพฤติแนวคิดที่เกี่ยวกับศาสนาระบบอาวุโสตลอดจนการฝึกซ้อมที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น โดยการก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุดในกีฬาชนิดนี้จำเป็นจะต้องอาศัยกำลังกายกำลังใจที่กล้าแกร่งคลุกดินอาบเหงื่อต่างน้ำถูกกดขี่ข่มเหงต้องคอยรับใช้ทำอาหารวิ่งส่งของหรือแม้แต่ขัดหลังให้ผู้อื่นเพียงเพื่อจะแลกกับที่อยู่ที่กินและหากว่าต้องการเงินเดือนก็จะต้องก้าวขึ้นไปอยู่ในชั้นแนวหน้าให้ได้ซึ่งตำแหน่งสูงสุดของซูโม่นั้นเรียกว่าโยโกซุนะซึ่งถือเป็นผู้พิชิตอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ ประเพณีเก่าแก่ที่ยึดถือปฏิบัติต่อเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบันก็คือการโปรยเกลืออันเป็นสัญลักษณ์แสดงความบริสุทธิ์เป็นประเพณีที่ซูโม่นำมาใช้แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในลัทธิชินโตการใช้ชีวิตของนักปล้ำซูโม่นั้นอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ซึ่งกำหนดโดยสมาคมซูโม่นักปล้ำซูโม่อาชีพจะใช้ชีวิตร่วมกันภายใต้ค่ายสังกัดหรือเฮย่าของตัวเองโดยแบบแผนการดำเนินชีวิตตั้งแต่อาหารการกินไปจนกระทั่งการแต่งกายนั้นถูกกำหนดโดยกรอบประเพณีปฏิบัติอันเคร่งครัดค่ะ คุณลักษณะของนักปล้ำนั้นจะต้องมีน้ำหนักตัวไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมขึ้นไป ส่วนกติกาการต่อสู้ซึ่งไม่มีการแบ่งรุ่นน้ำหนักทั้งสองฝ่ายจะต้องพยายามทำให้อีกฝ่ายหนึ่งล้มหรือว่าทำให้อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งนอกเหนือจากฝ่าเท้าแตะกับพื้นหรือว่าดันคู่ต่อสู้ให้ออกจากวงกลมที่เรียกว่าโยริกิริโดยการแข่งขันยกหนึ่งจะใช้เวลาประมาณ หก วินาทีสำหรับข้อห้ามในการแข่งขันก็คือห้ามโจมตีส่วนที่ต่ำกว่าเอวลงไปโดยช่วงเอวของนักซูโม่นั้นจะพันไว้ด้วยผ้าขนมีลักษณะคล้ายกับเข็มขัดที่เรียกว่ามาวาชิค่ะโดยสำหรับฤดูกาลแข่งขันซูโม่อาชีพนั้นจะมีขึ้นปีละหกครั้งคือในเดือนมกราคมมีนาคมพฤษภาคมกรกฎาคมกันยายนและก็พฤศจิกายนโดยแต่ละครั้งใช้เวลาแข่งขันกันสิบห้าวันองค์ประกอบเหล่านี้ส่งให้ซูโม่เป็นยิ่งกว่ากีฬาค่ะเพราะว่าบ่งชี้ถึงตัวตนเอกลักษณ์แล้วก็ความภาคภูมิใจของคนญี่ปุ่นทั้งประเทศค่ะ
快進撃を見せた。前身。新大関でじゅう。